เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน วันนี้ต้องขอบคุณเฮียเพ้งนะมาดูพื้นที่ ที่จะยก เหล็กบีมขนาดใหญ่ แล้วก็ยกแผ่นฮอลโลคอร์ แล้วก็วันนี้เราก็กำลังทำงานกันอยู่ ตามจุดนี้เลยญาติโยมทั้งหลายนี้ก็คือ หลวงพ่อชุ่มบุญครูบาโตครูบาเจือ เข้าแบบบริเวณนี้อยู่ เข้าแบบบริเวณนี้อยู่นะ ก็จะได้วางแบบนี่แบบเรา ตัดเป็นไม่อัดนะไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็คือจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญของเราที่เราจะเทในวันนี้ และด้านนี้ช่างคม ด้านนู้นช่างชอบเม่นแล้วก็หน่อย ส่วนด้านบนบนโน้นกำลังเจาะอยู่ก็คือช่างวินัยแล้วก็โคสิตาแล้วก็ตานี ส่วนกำลังขนหินเข้ามาก็คือศิระศิริมาจันทเขต ศิรักม่วงน้อย แล้วก็ยังมีแม่สุ สุขสัมปันนา แล้วก็มีแสงดาวกองสันเทีย วันนี้ขอบคุณโรงทานจากคุณตู่รัชดาวันรัตนศรี แล้วก็ของคำพูทิธาคำ แล้วก็สมศรีทองรักก็มาเช่นเดียวกัน สมานต้อยสมานเพชรคันธามันดูแลเรื่องเหล็กแล้วก็วิศวกรเอกรินกำลังดูถนนที่เราจะมีการเทถนนวันพรุ่งนี้เพราะรถเครนขึ้นมาไม่ได้ถนนเรามันชัน ตามภาพนี้เลยครูบาไทยได้ขนหินมาเตรียมไว้แล้ว ที่จะเท วันนี้เราจะเทตัวนี้นะ ครูบาไทยมันปีนไปแต่งข้างบนนู้นแล้ว เห็นไหมสูงสูงโน้นครูบาไทยกำลังเอาล้อขึ้นไป ท่านกำลังเตรียมงานของท่านแล้วนะ ท่านก็เตรียมการของท่านเต็มที่ ส่วนด้านนี้นะก็ สามรูปนะสามรูป แล้วมีแต่พระนะพระสร้างพระช่วยกันทำ ด้านนี้ครูบาโตท่านก็เป็นช่างเชื่อมที่เก่งมากๆเลย หลวงพ่อชุ่ม ก็เอาคอยดูคอย แต่งโน่นแต่งนี่อยู่กับครูบาเจือส่วนหน้าวัดครูบาป๊อบกับสามเณรประดุกสามเณร สามเณรภูเบศแล้วก็ครูบาบดินทร์อยู่ด้านหน้าวัดนู้นเขาไปดูเรื่องน้ำเรื่องอะไรดูแลเรื่องแกะเรื่องแพะอะไรกันอยู่ด้านโน้นกัน อันนี้ตามภาพเลยงานวันนี้นะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับเฮียเพ้งหลุยเครน มาดูหน้างานและเราก็จะปรับถนนทางขึ้นที่บัญชันนี้ จะเทในวันพรุ่งนี้วิศวกรเอกรินและก็สมานพิคันธากำลังหาระดับอยู่ ส่วนด้านนี้เขาลุยกันแล้วนะลุยกันแล้ว เริ่มผูกเหล็ก บัวต่อเนื่องกันขึ้นไปด้านบนโน้นนะ ตามภาพเลยนะอาตมาพูดอยู่เองก็ออกกันอยู่นี้นะก็ขอบคุณน้ำจากกุฏิพี่จันด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็หลายๆคนก็ได้เข้ามาที่จะถวายแรงถวายงานกันวันนี้ เราได้ขนหินมาโอ้โหใส่มาเต็มปิกอัพ เอาซะจนเต็มที่เลยเนาะนะ แล้วก็ทรายก็ขนมาไว้แล้วนะ ขนหินขนทรายมาเตรียมไว้แล้วเราจะได้เท เตรียมวายจี้ไปแล้วนี่แล้วก็เตรียมสายไฟ ที่จะทำงานกันแล้วนะ วันนี้ก็ดูอากาศครึ้มๆกันอยู่ อนุโมทนากับทุกท่านที่ถวายแรงถวายงานกัน แล้วก็วันนี้เราก็จะเทผนังกั้นดินตรงนี้ตรงที่ครูบาโตหลวงพ่อชุ่มครูบาเจียอยู่ตรงนี้ แล้วก็เทตรงที่ครูบาไทยปีนไปอยู่ข้างบนโน้นเหลืองเหลืองเหลืองเออเฮออยู่ข้างบนโน้นนะ อ่าก็อยู่ข้างบนโน้นนะส่วนเตรียมงานอยู่ด้านนี้ แสงดาวยอดมนุษย์นะ อ่าแล้วก็แม่สุปีแม่ชีสุขสัมปันนา เตรียมการอยู่บริเวณนี้และสิริมาจันทเขตศิรักษ์ม่วงน้อย ถวายแรงถวายงานกันวันนี้นะก็ขนกันตรงนั้นบ้างขนกันตรงนี้บ้าง ขอบคุณโรงทานจากคุณตุรัชดาวันและก็แม่สนิทศักดา ที่มาดูแลเรื่องโรงทานกันและเรามีคำพูดที่ตาพันมาเสริมนะสักพักหนึ่งก็คงมีคนมาเสริม เพื่อที่จะเทปูนจุดนี้ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เราต้องทำให้สำเร็จในวันนี้นะ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนที่ จะได้ถวายแรงนะ อ่าตรงนี้เราเสาะเสาะทำไมดินมันได้อยู่นะ มันได้แล้วนะอ๋อดินลงเอาดินลงโอเคโอเคได้ได้ ได้เลยได้เลยนะนั่นแหละที่ผมทำไว้เห็นไหมมันจะมาชนเหล็กที่เราเชื่อมไว้ มันก็จะง่ายไม่งั้นมันก็จะไม่รู้จะไปทางไหนนะ อันนี้เราเตรียมไว้ละนี่ตรงนี้จะเทตรงนี้ ความหนาสักสิบห้าเซนก็พอละนะคูบโตหาระดับ จารึกเอาไว้วันนี้ยี่สิบ อ่ายี่สิบเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกอ่าสองพันห้าร้อยสิบสี่ อ่าช่วงภาคบ่ายนะ เราเตรียมที่จะเทปูน อ่าเตรียมที่จะ สร้างงานบริเวณมหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วเราก็เตรียมงาน ที่จะยก เหล็กไวแฟงเตรียมงานที่จะยกแผ่นฮอลโลคอ เราก็เตรียมการเตรียมงานของเราให้ให้พร้อมเอาไว้ว่างั้นเถอะเพื่องานจะได้สำเร็จประโยชน์นะก็มีญาติโยมมาประปราย ก็ถือว่าไม่ได้มากอะไรนักอะ ที่วัดป่าผาสูงก็ถือว่ายุคโควิดนะ ผู้คนไม่ได้มาวัดมากนะห่างๆกันก็เจอคน ห่างๆกันนะ ระยะห่างคนละสามร้อยเมตร <laughs> เพราะนานๆเจอคนทีหนึ่งนะ อันนี้คือ อ่า อิฐมวลเบาที่ขนาดหกสิบ ยี่สิบนะที่เราซื้อมา รถแรกได้ซื้อมาแล้วเมื่อวานเมื่อวานนี้แล้ววันพรุ่งนี้อีกรถหนึ่งเป็นศรัทธาของคุณคุณลีลากุลวานิชนะ แล้วเหลืออีกสองรถนะถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพรถหนึ่งก็ สองหมื่นแปดพัน บาทนะก็ร่วมได้มันขึ้นอีกก้อนละตั้งสี่บาทนะนะต้องทำใจกันสักหน่อยเพราะว่า ของขึ้นราคาก็ต้องยอมละเพราะว่าเขาขึ้นเราก็ต้องซื้อเขา เพราะว่าเราทำเองไม่ได้นะเขาก็ทำมาหากินเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องซื้อจะต้องทำ และจะต้องเตรียมงานเพื่อที่จะเทเพื่อที่จะวางเหล็ก เวลานี้วิศวกรเอกรินแล้วก็สมานก็ ไปหาแนวถนนอยู่นะพระอาจารย์ก็จะลงไปดู ที่จริงพระอาจารย์ไปดูรอบหนึ่งแล้วนะไปดูรอบหนึ่งแล้วแล้วก็ ทางนั้นก็เลยไปเตรียมการกันอยู่ทั้งสองท่าน หาระดับหาอะไรอยู่ นี่ขยับเข้ามาหน้างานแล้วคุณตู่รัชดาวันแล้วก็สมศรีทองรักขยับเข้ามาหน้างานแล้วแล้วก็ช่างของเราก็ขึ้นประจำหน้าที่ของตนของตน เพื่อจะให้งานของเราก้าวไปแล้วทีมผูก โคสิตาตานีเขาก็ปีนขึ้น ปีนขึ้น บัวหน้าต่าง ซุ้มที่สามแล้วนะซุ้มที่หนึ่ง กำลังจะเทอยู่หน้าตอนนี้ซุ้มที่สองเทไปแล้วซุ้มที่สามกำลังจะขึ้นผูกเหล็กในวันนี้ แล้วก็แบบคาน แบบผนังขออภัยแบบผนังผนังกึ่งกึ่งคานแหละ คูโบโตกำลังเชื่อมอยู่นี้แล้วก็แน่นอนทีเดียวว่าอีกไม่นานเราก็จะเทเพราะว่าเข้าแบบตรงนี้ไม่ยากเท่าไหร่นัก ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกคนที่มาถวายแรงถวายงาน มาสรรสร้างคุณงามความดีที่จะทำให้สำเร็จประโยชน์ ในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน นี่คืออัปเดต ภาคบ่ายๆของวัน ที่ ยี่สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เราเตรียมที่จะเทผนังกั้นดินบริเวณพระบาท ของพระนอนปางเสด็จดับขันธปรินิพพานเตรียมจะเทบัวช่องที่หนึ่งนะ บัวช่องที่หนึ่งนะ ซึ่งเราเทช่องที่สองไปแล้วช่องที่หนึ่งเรากำลังเตรียมจะเท และบัวช่องที่สามเขากำลังขึ้นผูกเขาปีนป่ายขึ้นไปแล้วนะเตรียมที่จะผูกแล้วส่วนทีมนี้ก็เตรียมหินเตรียมทราย ที่จะเทแล้วเช่นเดียวกันนะนี่คืออัปเดตงานหน้างาน ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานในช่วงนี้ขอเจริญพร